ข้อที่ 1 1. การสรรหาทรัพยากรมนุษย์ หมายถึงการแสวงหาหรือการดึงบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งที่ว่างเข้าสู่องค์การหรือหน่วยงาน ซึ่งอาจเป็นการแสวงหาจากแหล่งภายในหรือภายนอกองค์การก็ได้ 2. ความจำเป็นที่องค์การจะต้องมีการสรรหาทรัพยากรมนุษย์ มีสาเหตุมาจาก 2.1 การขยายกิจการหรือจัดตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมา 2.2 การลาออก โอนย้าย เกษียณ 2.3 การเลื่อนตำแหน่ง ข้อที่ 2 ปัจจัยที่ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อการสรรหาทรัพยากรมนุษย์ จำแนกได้ 3 ประเภท คือ 1. ปัจจัยภายในตัวผู้สมัคร 2. ปัจจัยแวดล้อมภายในองค์การ 3. ปัจจัยแวดล้อมภายนอกองค์การ ข้อที่ 3 กระบวนการสรรหาทรัพยากรมนุษย์มีดังนี้ 1. กระบวนการสรรหาทรัพยากรมนุษย์ มี 6 ขั้นตอน ได้แก่ 1.1 การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกองค์การ 1.2 การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์การ 1.3 การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ 1.4 ทางเลือกในการสรรหา 1.5 การดำเนินการสรรหา 1.6 การได้บุคลากรจากการสรรหา 2. การสรรหาทรัพยากรมนุษย์ขององค์การ สามารถจัดหาได้จากแหล่งการสรรหาภายใน และการสรรหาภายนอก ซึ่งเป็นไปตามนโยบายขององค์การที่ต้องการให้ตำแหน่งงานใดสรรหาจากภายนอก และตำแหน่งงานใดสรรหาจากภายใน ซึ่งแต่ละวิธีมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป จำเป็นที่ผู้ทำหน้าที่การสรรหาจะต้องพิจารณาก่อนการตัดสินใจ ข้อที่ 1 ในการกำหนดนโยบายการสรรหาทรัพยากรมนุษย์ขององค์การจะพิจารณาปัจจัยที่สำคัญ คือ 1. ผลประโยชน์ 2. นโยบายขององค์การ 3. แผนทรัพยากรมนุษย์ 4. หลักเกณฑ์และวิธีการสรรหา และ 5. สภาพแวดล้อม ข้อที่ 2 ข้อควรพิจารณาในการกำหนดนโยบายการสรรหาทรัพยากรมนุษย์ ได้แก่ ค่าใช้จ่ายและผลประโยชน์ตอบแทน แหล่งที่มาของบุคลากร ความยุติธรรม การเมืองภายในองค์การ มาตรฐานในการสรรหาและคัดเลือกบุคลากร